안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของ NMIXX กันนะครับในตอนนี้ชาวเนติเซนเกาหลีเนี่ยได้มีการพูดคุยกันในเว็บบอร์ดของทางเกาหลีนะครับกับแพนเน็ตที่ชาวเนติเซนเกาหลีนั้นได้มาตั้งกระทู้ถามกันนะครับแล้วก็มาพูดคุยกันเกี่ยวกับรางวัล Rookie of the Year นะครับหรือว่ารางวัล Rookie แห่งปีที่ในปลายปีนี้ก็จะมีการประกาศรางวัลเกิดขึ้นมาเช่นเดียวกัน และในปีนี้ก็มีวงเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่มากมายนะครับที่เดบิวต์มาแล้วก็สร้างผลงานปังๆแบบได้อย่างหลายวงเลยทีเดียว แต่ว่าในตอนนี้ชาวเน็ตเนี่ยได้มีการพูดคุยกันนะครับว่า NMIXX นั้นจะกลายเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปวงแรกหรือเปล่าของทาง JYP Entertainment นะครับที่พลาดรางวัล Rookie แห่งปีไป โดยชาวเน็ตเนี่ยก็บอกนะครับว่าเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่หรือว่า Rookie จากค่าย JYP Entertainment นั้นได้รางวัล Rookie of the Year มาในทุกๆ ปี ปีนี้นั้นจะเป็นปีแรกหรือเปล่าที่ NMIXX นั้นไม่สามารถคว้ารางวัลนี้มาได้ โดยเจ้าของกระทู้นะครับก็ได้ยกตัวอย่างของวงเกิร์ลกรุ๊ปที่เดบิวต์มาในปีนี้ แล้วก็สร้างผลงานไว้ปังมากมายเลยนะครับ แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นผู้เข้าชิงหรือว่าผู้ท้าชิงรางวัล Rookie of the Year ในปีนี้ นั่นก็คือ ไอฟ์ นะครับที่เดบิวต์มาได้ไม่นานแต่ว่าผลงานเนี่ยปังมากๆ แล้วก็กำลังจะคัมแบ็กในเดือนนี้ด้วย นอกจากนั้นก็ยังมี LE SSERAFIM นะครับที่เพิ่งจะเดบิวต์มาใหม่ๆเหมือนกัน แต่ก็สร้างผลงานไว้ได้มากมายเช่นเดียวกัน ตามมาด้วย Kep แอล อี อาร์ นะครับที่ถึงแม้ว่าจะเป็นวงที่มาจากรายการ Survival แต่ว่าก็ยังคงเดบิวต์มาแล้วก็ได้รับการตอบรับที่ดีมากๆ แถมที่สำคัญนั้นนะครับ Kep แอล อี อาร์ เนี่ยก็มีฐานแฟนคลับที่ใหญ่มากๆอีกด้วย ตามมาด้วย New Jeans นะครับที่แฟนๆแล้วก็ชาวเน็ตนั้นบอกกันว่า New Jeans นั้นเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่ที่เดบิวต์มาใหม่ล่าสุดแต่ว่าน่ากลัวมากๆ ด้วยยอดต่างๆเนี่ยที่มากมายแล้วก็ความนิยมในตอนนี้นะครับ และก็มี NMIXX นั่นเองเกิร์ลกรุ๊ปอีกหนึ่งวงจาก JYP ที่เดบิวต์มาในปีนี้ แต่ว่าผลงานนั้นชาวเน็ตกลับบอกว่าไม่ค่อยเป็นที่น่าพึงพอใจสักเท่าไหร่กับเพลงเดบิวต์อย่างเพลง O.O ที่มีความแปลกนะครับแล้วก็ไม่ได้การตอบรับที่ดีมากมายเท่าไหร่นักตั้งแต่เปิดตัวมาอย่างเป็นทางการ จนในตอนนี้นั้น NMIXX ก็ยังไม่มีผลงานใหม่ปล่อยออกมาเลย ทั้งๆที่วงอื่นๆนั้นได้มีการปล่อยผลงานเพิ่มเติมออกมาแล้ว และเจ้าของกระทู้นะครับยังได้บอกอีกด้วยว่าคิดว่า NMIXX นั้นมีโอกาสที่จะคว้ารางวัล Rookie of the Year ในปีนี้นั้นมีโอกาสเนี่ยเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวหลังจากที่มีกระทู้นี้เกิดขึ้นมานะครับก็มีแฟนๆแล้วก็ชาวเน็ตนั้นเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายเลย มีคนกดไลค์ให้กับโพสต์หรือว่ากระทู้นี้นะครับมากถึง แปดร้อยสามสิบเก้า คน แต่ว่าก็ยังมีคนกด unlike หรือว่าดาวโหวตเนี่ยถึง แปดสิบ คนเช่นเดียวกัน คอมเมนต์เนี่ยก็มีมากมายหลากหลายคอมเมนต์เลยมากถึง ห้าร้อย กว่าคอมเมนต์นะครับ บางคนนะครับก็บอกว่านี่มันเป็นอะไรที่บ้ามากๆเลยที่ JYP นั้นเลือกเพลง O.O นั้นมาเป็นเพลงเดบิวต์เขาเลือกเพลงนี้มาได้ยังไง และก็ยังมีที่บอกว่า NMIXX นั้นไม่ได้เป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปที่มีความโดดเด่นอะไรเป็นพิเศษเมื่อเทียบกับวงอื่นๆ และจากที่เห็นรายชื่อมาเกิร์ลกรุ๊ปวงอื่นๆนั้นน่าจะมีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้รางวัลนี้มากกว่า NMIXX และก็ยังมีแฟนๆนะครับที่บอกว่าการต่อสู้ในครั้งนี้สำหรับ Rookie มันเป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆ หลายๆ วงมีผลงานที่โดดเด่นแล้วก็ปังๆ ถ้าหากว่าจะต้องสู้กันจริงๆนั้นน่าจะตัดสินกันได้ยาก มากๆ บางคนนะครับก็บอกว่า NMIXX เป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปที่สมาชิก member ในวงนั้นโดดเด่นและมีความสามารถมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการร้องการเต้นรวมไปถึงการแรปงานของเพลงเดบิวต์และผลงานต่างๆที่ปล่อยออกมานั้น ไม่ได้เป็นที่น่าพอใจสักเท่าไหร่ โอกาสที่พวกเธอนั้นจะคว้า Rookie of the Year มาได้นั้นมีน้อยมากจริงๆ เรียกได้ว่าก็มีคนเห็นตามนะครับค่อนข้างมากเลยทีเดียว แล้วก็มีคนนั้นออกมาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย บางคนเนี่ยชื่นชม NMIXX นะครับกับความสามารถของเด็กๆ แต่ว่าเรื่องเพลงเดบิวต์นั้น หลายๆคนก็บอกว่ายังไม่ค่อยถูกหูยังไม่ค่อยถูกใจ แล้วก็ไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่ เมื่อเทียบกับผลงานของวงเกิร์ลกรุ๊ปวงอื่นๆที่เดบิวต์มาในช่วงเวลาเดียวกัน และก็มีสิทธิ์ที่จะมีชื่อเข้าชิงรางวัลนะครับแต่ละวงแต่ละผลงานนั้นก็ถือว่าปังแล้วก็โดดเด่นมากๆ แต่สำหรับ O.O ของ NMIXX นั้นเนี่ยถูกแฟนๆบ่นกันตั้งแต่ปล่อยตัวอย่างออกมาแล้วจนมาถึงในตอนนี้นะครับแฟนๆบางคนเนี่ยก็ยังรู้สึกว่าเพลง O.O นั้นยังไม่ค่อยถูกใจและยังไม่ค่อยถูกจริตเท่าไหร่ ก็รอคอยการ comeback ครั้งต่อไปของ NMIXX นะครับว่าเพลงนั้นจะมีการพัฒนาเพิ่มขึ้นหรือเปล่าทางค่ายนั้นจะรับฟัง feedback จากแฟนๆแล้วก็นำไปพัฒนาปรับปรุงเพลง title หลักเนี่ยให้ดีขึ้นกว่านี้หรือเปล่านะครับแต่ว่าจนถึงในตอนนี้ก็ยังไม่มีวี่แววการ comeback ครั้งใหม่ของ NMIXX ออกมาเลยสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของ NMIXX นะครับคิดยังไงกันบ้างกับเรื่องราวที่ชาวเน็ตเกาหลีกำลังพูดคุยกันอยู่ในตอนนี้กับรางวัล Rookie of the Year ที่ NMIXX นั้นนะครับก็น่าจะมีสิทธิ์ได้เข้าชิงรางวัลนี้เหมือนกัน และทุกคนคิดว่า NMIXX นั้นมีเปอร์เซ็นต์ที่จะคว้ารางวัล Rookie of the Year มาได้หรือเปล่า คิดเหมือนกับแฟนๆชาวเกาหลี หรือว่าคิดเหมือนกับแฟนๆชาวเกาหลีชาว netizen เกาหลีกันไหมนะครับว่า NMIXX นั้นจะกลายเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปวงแรกจาก JYP หรือเปล่าที่ไม่สามารถคว้ารางวัล Rookie of the Year มาได้ในปลายปีนี้ก็มาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันนะครับ คลิปนี้OMK KPOP นั้นก็ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง